หวัดดี น้องสาวทั้งหลาย ฉันมาที่นี่เพื่อทักทายทุกคนตามคำสั่งของ master นี่เธอเป็นใคร กล้าดียังไง มาบุกสำนักงานใหญ่ของแสงศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา นี่เธอคงอยากจะตายมากนัก งั้นสินะ นี่เธอนะก็ดูไม่เหมือนกับว่าจะเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องสักหน่อย เพราะงั้นรีบบอกไปซะ มันจะเป็นผลดีกับตัวเธอมากกว่า ใช่แล้วล่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ เธอและ master ของเธอต้องมีปัญหาแน่ ฮ่าย มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าพวกเธอจะต่อว่าฉัน เพราะฉันก็เป็นคนที่ค่อนข้างหน้าด้านด้วยสิ แต่ถ้าเธอกล้าแตะต้องซูเชียลไปแล้วแล้วก็ ฉันไม่สามารถทนได้แน่ นี่พวกเธอคงต้องการที่จะตายกันมากนักกันสินะ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ทำไมร่างกายของฉันถึงไม่มีแรงล่ะ ทำไมฉันคุกเข่าลงเองเลย นี่มันการที่ฉันต้องมาคุกเข่าต่อหน้าคนอื่นแล้ว แปลกจัง ปกติแล้วฉันต้องรู้สึกเสียเกียรติสิ แต่ทำไมฉันกลับไม่รู้สึกว่าฉันกำลังเสียเกียรติอยู่เลย กลับกัน ฉันกลับรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก ความรู้สึกนี่มัน ฉันไม่เคยที่จะรู้สึกถึงมันมาก่อน รู้สึกเหมือนกับว่าความปรารถนาที่ฉันเฝ้าคอยมานาน มันถูกเติมเต็มแล้ว ฉฉัน ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก ฉัน ฉันไม่สามารถหยุดสั่นได้เลย พวกเธอนี่มันช่างเป็นผู้หญิงที่ไร้เดียงสาซะจริง นี่มันก็แค่เศษเสี้ยวพลังของฉันที่ฉันได้ปลดปล่อยไป พวกเธอก็ไม่สามารถที่จะทนได้แล้ว แต่นี่นะ ก็เป็นการลงโทษที่พวกเธอไม่เคารพต่อ master ของฉัน เป็นไงบ้าง เชื่อไป คุณพอใจหรือเปล่ากับการขอโทษนี้ เฮ้เฮ้ผมแค่บอกให้คุณไปทักทายพวกเขา ผมไม่ได้บอกให้คุณทำแบบนี้สักหน่อย เร็วเข้า รีบจัดการกับธุระของพวกเราให้เสร็จซะ ไม่เห็นหรือยังไงกัน ว่ารูปปั้นของเพื่อนของพวกเรากำลังลอยอยู่บนฟ้า นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยที่จะน่าให้อภัยเลยเนาะ เข้าใจแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำตามที่ master สั่งแล้วกัน ทำไม master ต้องใจร้ายกับฉันขนาดนี้ด้วย ที่ฉันทำแบบนี้นั่นก็เพราะว่าฉันเคารพคุณนะ เอ๊ะ ฉันเข้าใจแล้ว เหตุผลที่ซูเชี่ยวไปโกรธนั้นก็คือ มันต้องเป็นเพราะทหารพวกนั้น พวกเธอไม่เคารพซูเชี่ยวไปแน่ ที่นี่คือสำนักงานใหญ่ของกองกำลังแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ เพราะงั้นที่นี่จะต้องมีคนที่ดีที่สุดแน่ เพราะงั้นแล้ว ถ้าฉันได้พบเธอแล้วแล้วก็ ฉันจะต้องใช้พลังทั้งหมดที่ฉันมีเพื่อจัดการกับเธอแน่ ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าทำแบบนี้จะสามารถทำให้ซูเชียวไปพึงพอใจได้ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าแอชโมเดตุสกำลังคิดบางอย่างที่แปลกๆอยู่นะ เออ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทำไมไม่ให้ลิงหลงช่วยให้คำแนะนำกับเธอหน่อยล่ะ ไม่จำเป็นหรอกนะ ไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้เรื่องแปลกๆจากเธอหรอกนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เธอเองงั้นสินะ คือคนที่ทำให้ทหารของฉันต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เป็นเธอใช่ไหมล่ะ นี่เธอกล้าดียังไง มาบุกโจมตีฐานทัพใหญ่ของกองกำลังแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ จุดประสงค์ของพวกเธอคืออะไรกันแน่ ข้าชอบกองกำลังแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลย หนึ่งในล้านคนที่สามารถปรากฏตัวได้เร็วขนาดนี้ ถ้าเธอมีความมั่นใจที่จะต่อสู้กับฉันแล้วเราก็ ถ้าอย่างนั้นดูเหมือนว่าฉันจะต้องแสดงให้ซูเชี่ยวไปเห็นด้านดีของฉันบ้างซะแล้ว เอ๊ะ นี่เธอหมายความว่ายังไงกัน แล้วเธอยังไม่ตอบคำถามของฉันเลยนะ มันก็หมายความว่าทั้งเธอและทหารของเธอก็ต้องตกอยู่ในสภาพเดียวกันไงล่ะ พวกเธอต้องได้รับความพ่ายแพ้จากการโจมตีของฉัน ไม่มีใครนอกจากซูเชี่ยวไปที่สามารถหลบหนีการโจมตีนี้ได้ เอ๊ะ นี่มัน นี่เธอโจมตีโดยใช้ภาพหลอนงั้นเหรอ อ้า ไม่ว่าเธอจะเป็นคนแบบไหนก็ตาม แต่ใครก็ตามที่ได้รับมนต์สะกดจากฉัน ก็จะต้องสยบลงต่อหน้าฉันอย่างนี้แหละ จงตกลงไปในหลุมแห่งความสุขให้ลึกลงไป ความสุขที่ฉันสามารถปรนเปรอให้กับเธอ ยิ่งเธอถลำลงไปลึกมากเท่าไหร่ เธอก็จะไม่สามารถออกมาได้ง่ายเท่านั้น และในท้ายที่สุด เธอก็จะตายเพราะหมดแรงไงล่ะ